เด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมราชมงคลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกโทและตรีจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายจำนวน สามพันหนึ่งร้อยสิบสาม คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครมุ่งมั่นสร้างบัณฑิตนักปฏิบัติที่มีความรู้และความเชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ทั้งยังมุ่งมั่นพัฒนามหาวิทยาลัยสู่การเป็นมหาวิทยาลัยที่มีความสมบูรณ์แบบและเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต มหาวิทยาลัยยังสนับสนุนด้านงานวิจัยและสิ่งประดิษฐ์ผ่านการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆจนเกิดผลงานวิจัยที่สร้างสรรค์และได้รับรางวัลทั้งระดับประเทศและนานาชาติ สำหรับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมีเป้าหมายการเป็น Innovative University มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรมที่สร้างคุณค่าสู่สังคมและประเทศมุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติพัฒนานวัตกรและสร้างสรรค์นวัตกรรม ที่ผ่านมาได้พัฒนาหลักสูตรและนวัตกรรมการเรียนรู้สมรรถนะของอาจารย์และรูปแบบการจัดการเรียนการสอนรวมทั้งสนับสนุนงานวิจัยที่เป็นสหสาขาวิชาและสร้างความร่วมมือกับภาครัฐและภาคเอกชน พร้อมทั้งสร้างเครือข่ายทางการศึกษาทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตลอดจนมีนโยบายส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใสเพื่อป้องกันและปราบปรามการทุจริตอย่างเป็นรูปธรรมมุ่งสู่การเป็นสถาบันระดับอุดมศึกษาที่ปลอดจากการทุจริตอย่างยั่งยืน